โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพิทักษ์ป่าพาทัวร์นะครับ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีผูกเปลนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า เปลมุ้งนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ จริงๆก็ไม่แตกต่างกันมากครับ แค่เพิ่มมุ้งเข้ามานะครับ ส่วนวิธีการผูกเปลนะครับ ครั้งที่แล้วเราก็ แนะนำกันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผูกให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ นะเปลมุ้งมันจะมีมุ้งเสริมเข้ามานะครับ แต่เปลมุ้งมันก็จะมีหลายชนิดนะครับ ชนิดนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ว่าใช้งานง่ายนะครับ เป็นเหมือนเหมือนตัวเปลไปในตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ผูกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับการผูกเปลนะครับ ก็ เน้นให้ เชือกตึงนะครับ นะครับ เปลต้อง ดึงให้ตึงนะครับ เพื่อเวลา เวลาเรานอนนะครับ มันจะไม่หย่อน แล้วหลังมันจะไม่ปวดหลังนะครับ ถ้าถ้ามันหย่อนเราผูกไม่ตึงแล้วเวลานอนแล้วปวดหลังนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับไขว้ ไขว้เหมือนเดิมนะครับ ดึงเข้ามานะครับ ดึงให้ตึงเลยนะครับ แล้วก็ พาดอีกรอบหนึ่งก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ หย่อนปลายเชือกลงที่ที่รูตรงนี้นะฮะ ลงไปให้สุดแล้วก็ ดึงขึ้นมานะครับ ดึงกลับขึ้นมาในช่องนี้นะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ อ่าก็ดึง ดึงให้ตึงนะครับ เสร็จแล้วก็ลูดเข้าไปให้ให้สุด ชิดกับ ตัวต้นไม้นะครับ แค่นี้ก็แน่นแล้วครับ นั่นนะฮะ ก็เวลานอนนะครับก็ นะฮะเวลาผมนั่ง มันจะไม่หย่อนมากนะครับ น้ำหนักประมาณหกสิบกิโลนะฮะ สบายเลยนะครับ ทีนี้ มุ้งใช้ยังไงนะครับ มันจะมี ท่อคล้ายๆท่อนะครับ ตัวนี้นะฮะ ท่อ พี วี ซี นะครับ <coughs> มันจะมีห่วงให้เราสอดตรงนี้นะฮะ สอดเข้าไปในรูนี้นะเนี่ยนะ โอเคก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วมันจะมีห่วงตรงนี้นะครับ ให้เราร้อยเชือกนะครับ เพื่อจะผูกกับข้างบนนะครับ แต่ทีนี้เราต้องมี เชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ที่เราใช้ ผูกพาดกับผ้าพาชีทนะครับ ที่กันกันน้ำฝนนะฮะ ถ้าไม่มีก็หาไม้ไผ่หรือว่าอะไรมา พาดเราก็ได้นะครับ ผูกผูกนี่ก่อนนะฮะ คราวที่แล้วที่ผูกนะครับ นะครับ ลักษณะจะเป็นไขว้กันอย่างนี้นะครับ วิธีผูกเชือกเราจะไว้ยาวหน่อยก็ได้นะครับ ดีมันสั้นไปนิดนึง อันนี้ไม่ต้อง แข็งแรงมากก็ได้ครับ มันใช้ผูกเชือกเฉยๆนะ โยงให้มันตึงอีกด้านหนึ่งครับ นี่เราทำหูกระต่ายนะครับ แต่วิธีทำหูกระต่ายผมคือง่ายๆนะครับ เวลาแกะมันจะง่ายนะครับ คือเราจับลักษณะนี้แล้วก็ม้วน สองรอบนะครับ อ่า สองหรือสามรอบก็ได้นะครับ แล้วก็ สอดเข้ามานะฮะ เนี่ยครับ ลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นปมลักษณะนี้ครับ เพราะว่าเวลาเราเราแกะหรือดึง ดึงเชือกเก็บนะฮะ มันมันจะจะแกะง่ายมันไม่เป็นปมนะฮะ เพราะว่าเชือกลักษณะเนี้ย เวลาถ้าเราผูกเป็นหูกระต่ายเหมือนเคยนะฮะ มันจะแกะยากนะครับ อันนี้เวลาเราแกะนะครับ แค่ แค่นี้เองครับ ง่ายนะครับ โอเคครับ ถ้าดูไม่ทันยังไงท่าน รีเพย์ดูนะครับ นะครับ ก็ไม่ต้องตึงมากครับ พอแค่ไม่หย่อนนะฮะ รวบเลย สองเส้น ครับ ถ้าผูกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นมุ้ง ลักษณะนี้นะครับ แต่ข้างบนเราก็เอา ร้อยเชือกขึ้นไปนะครับ ผูกกับ ผ้าไฟชีทหรือว่าเชือกข้างบนที่เรา เราขึงไว้นะฮะ ครับ ดึงพอประมาณนะครับ ให้มัน มุ้งเราไม่หย่อนก็พอแล้วนะครับนะ เป็นลักษณะนี้นะครับ เวลานอนเราก็ รูดซิปเข้าไปเลยนะฮะ มันจะมีซิปให้เปิดปิดนะครับ ซิปก็จะมีสองด้านนะครับ เข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ รูดซิปปิดนะฮะ โอเคนะ อันนี้ผมจะไม่มุดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรา ยังไม่นอนนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ หรือเราอยากจะแค่นอนเล่นตอนกลางวันนะครับ ก็แค่เก็บท่อตัวนี้นะฮะ เก็บท่อแล้วก็เอาเชือกออกนะครับ ครับ อ่าครับ ก็จะกลายเป็น เปลธรรมดานะครับ ให้เรานอนเล่นได้เลยนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ ก็เวลานอนในป่านะครับสำคัญมากนะครับ เปลมุ้งนะครับ ถ้าไม่มีมุ้งแล้วเราจะ ลำบากในเรื่องของแมลงแล้วก็ยุงนะครับ ตรงนี้ก็คือ สบายนะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ทาง ชุดเขาแจกมานะครับ ไม่ใช่ของผมนะฮะก็เบิกมาใช้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ให้ดูป่า เพิ่งไปตัด